อ่าโปรเจกต์นี้พี่พี่โอ
ครับผม สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็นวันดีนะฮะที่เป็นการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการกับการ on air ของเฟื่องนคร City of Star The Series นะครับ ซึ่งเป็นการร่วมทุนและร่วมมือกันระหว่าง StarHunterEntertainment และก็ iQIYI นะครับ ซึ่งเราจะมีการ on air ตอนแรกกันแน่นอนนะครับ ในวันศุกร์ที่ สอง กุมภาพันธ์นี้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ เวลา สี่ทุ่มสิบห้า นาที และ Unseen Uncut ที่ iQIYI เวลา ห้าทุ่มสิบห้า นาที บอกได้เลยว่าที่สุดครับเรื่องนี้ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนรอคอย แล้วก็บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องที่ iQIYI และ StarHunterEntertainment ตั้งใจทำร่วมกันอย่างเต็มที่สุดกำลังครับผม
ทำไมทำไมโปรเจกต์นี้ไม่มีความน่าสนใจตรงไหนครับพี่พี่โอถึงเลือกเรื่องนี้มาทำ
จริงๆ ซีรีส์เรื่องเฟื่องนครเนี่ยเป็นซีรีส์ที่ได้รับการตอบรับในออนไลน์จำนวนมากในทั่วโลกนะครับ ถูกแปลไปเป็น เจ็ด ภาษา และที่สำคัญก็คือถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปแปลเป็นภาษาจีนขายเป็นเล่มๆที่ต่างประเทศโดยเฉพาะในส่วนของจีน ไต้หวัน ฮ่องกง มาเก๊าทั้งหมดเลยครับ แล้วก็เรื่องนี้นักเขียนก็คือรอเรือในมหาสมุทรซึ่งเป็นนักเขียนระดับรางวัลเซียไรส์แล้วก็วันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเรื่องนี้อยากให้ Star Hunter ได้นำมาทำเนื่องจากว่าเป็นซีรีส์ feel good แล้วบอกได้เลยว่าเป็นซีรีส์ที่เป็นพลังบวกล้วนๆ ใครได้ดูเรื่องนี้รับรองว่า happy และมีความสุขมากๆแน่นอน เราอยากจะส่งความสุขผ่านหน้าจอไม่ว่าจะเป็นทั้งแอปพลิเคชันจาก iQIYI ผ่านทางช่องวันด้วย และเราอยากจะสร้างความสุขไปทั่วโลกให้สายวายได้มีความสุขกันแบบจุใจกับเรื่องของ City of Star The Series หรือว่าเฟื่องนครครับ
เนื้อเรื่องมันเป็นยังไงครับพี่พี่โอ
เนื้อเรื่องเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวงการบันเทิงในประเทศไทยนะครับ เป็นดาราตัวร้ายที่ไปมีความรู้สึกดีๆ กับนักพัฒนาแอปพลิเคชัน ชื่อว่าเซนดายาครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องราวของการพักร้อนแค่ สาม เดือนจากนักพัฒนาที่เป็นคนไทยนะกลับบ้านที่เมืองไทย แล้วดันไปเจอกับซูเปอร์สตาร์ตัวร้ายกับเฟื่องนคร แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันเกิดเป็นความรักอันน่าสนใจกับหลากหลายมิติ ซึ่งอยากจะให้ไปติดตามทางช่องวันและ iQIYI นะครับ
ไปทางพี่ iQIYI เลยครับกับโปรเจกต์นี้ครับมีให้มาร่วมมือได้ยังไงฮะกับทางพี่โอ
ภูมิใจภูมิใจ ภูมิใจกับโปรเจกต์นี้มากๆ จริงๆต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทางพี่โอเนี่ยเกริ่นมานานมากว่าอยากจะทำเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับผมแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นจังหวะที่ดีในการทั้งยกระดับ partnership พันธมิตรครั้งนี้กับ iQIYI กับ Star Hunter เองด้วยนะครับผมแล้วก็กับตัวเรื่องกับตัวนักแสดงที่ลงตัวมากๆ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จริงๆ iQIYI เองก็มีความภูมิใจนำเสนอครับว่าไม่ว่าจะเป็นในมิติของการลงทุนเอง หรือว่าการทำงานที่เข้มข้นและลึกมากขึ้นกับ Star Hunter เพราะฉะนั้นจริงๆเราเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องครับที่เราอยากจะให้สร้างปรากฏการณ์แล้วก็เป็นการเปิดปีมังกรที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้นอกจากแบบดู uncut version ได้ทาง iQIYI แล้วเนาะดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ทีนี้เราก็จะมีกิจกรรมพิเศษให้สำหรับสมาชิก วี ไอ พี Premium ด้วยเช่นกัน ซึ่งต้องคอยติดตามชมตลอดทั้งปีเลยครับ
และที่สำคัญ
สำหรับเวอร์ชันอ่า
ที่สำคัญเราทั้งคู่เนี่ยจะร่วมพัฒนาศิลปินไปพร้อมๆกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโซนเอเชียด้วย แล้วก็โซนต่างประเทศใด ๆ ด้วย บอกได้เลยครับว่านักแสดงทั้งหมดที่นี่จะเติบโตและเติบใหญ่ไปในระดับ worldwide แน่นอนครับ
อ่า
เชื่อว่าแฟนทุกคนอยากดูแน่นอนเห็นเห็นออร่านักแสดงแล้ววันนี้ผมว่าแบบเป็นเสน่ห์ที่เราตามหามานานน่ะอยากให้ทุกคนได้เห็นเช่นกันครับ
ครับ
อย่างอย่างเวอร์ชันพิเศษที่จะจะได้ดูทาง iQIYI จะเป็นยังไงฮะ
โอ้ ยมันมากมายเหลือเกินเนาะป๊อปปี้ว่า uncut เราเรื่องเรื่องนั้นเราไม่จำเป็นต้องขายเพิ่มเติมแล้วแหละแต่ป๊อปปี้ว่ามันเป็นแบบ
ใช่ อืม
moment ต่างๆที่เราจะได้เห็นเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นซึ่งทางผู้จัดอะมีความเต็มใจผลิตอยู่แล้วในการนำเสนอเรื่องราวที่เต็มอัดเต็มอรรถรสมากๆนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่า uncut version บน iQIYI สำหรับสมาชิกที่เป็น วี ไอ พี โดยเฉพาะ วี ไอ พี Premium เนี่ยไม่ได้ดูเฉพาะแบบภาพที่มันเนื้อเนื้อเท่านั้นแต่มันเป็นคุณภาพเน้นๆในภาพที่ชัดที่สุดแล้วก็ประสบการณ์ที่ดีที่สุดทั้งภาพและเสียงด้วยเช่นกันครับผม
ใครแกล้งพี่ตุ๊กตา
อ่าใครแกง
อะไร
ใครแกง <laughs> ครับผม
ใครแกล้งอ่ะ เอาได้เลย
วันนี้ดีใจมากเลยสื่อมาเยอะมากๆเลยนะพี่ตุ๊กตาเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวให้พี่ตุ๊กตาแล้วก็พี่เฟิร์ส
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ ตาค่ะช่องทางหลักที่จะต้องได้ดูกันทางช่องวัน
เอาจริงๆค่ะแต่ก่อนก่อนจะถึงเรื่องของการรับชมต้องแสดงความยินดีก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทั้ง Star Hunter แล้วก็ทาง iQIYI เนอะเอ่อตั้งใจจริงๆ แล้วก็เอ่อที่จะคล้ายๆกับทาง Poppy เนอะว่าได้ได้รับทราบโปรเจกต์นี้มามานานมากแล้วแล้วก็ ลุ้นลุ้นทุกครั้งที่เห็นใน plan นะคะ ว่าแบบอาอยากจะพร้อมที่จะร่วมกันเมื่อไหร่ก็ในในวันนี้นะคะ ทางช่องวันสามสิบเอ็ดจริง ๆ แล้วในโปรเจกต์ทุกๆโปรเจกต์อะค่ะเราเองเนี่ยยินดีมากๆที่จะเป็นช่องทางในการเผยแพร่นะคะ ตัวผลงานที่อยากจะให้เอ่อจริงๆ ไม่ใช่แค่คนไทยนะ แต่ว่าทั่วโลกเลยได้เห็นศักยภาพนะคะ แล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งในโปรเจกต์ที่เรียกได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยนะคะ ทั้งตัวบทประพันธ์ ตัวทีมผลิตนะคะ ตัวนักแสดง แล้วก็รวมไปจนถึงองค์ประกอบต่างๆ ที่ถ้าเผื่อว่าได้นำเสนอออกไปทั่วโลก แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือผู้สนับสนุนผู้ชมจากคนไทยนะคะ ที่จะร่วมสนับสนุนผลงานของพวกเรา แล้วก็ให้นักแสดงของเราเนอะกับผลงานของเราอะค่ะ ได้ออกไปไกลในทุกโซนทวีปทั่วโลกนะคะ ก็ฝากการรับชมตัวมาสเตอร์นะคะ ทุกๆวันศุกร์นะคะ ทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ทาง iQIYI นะคะ แล้วก็ฝากผลักดันนักแสดงแล้วก็ทุกๆผลงานนะของทางเอ่อซีรีส์เฟื่องนครนะคะ ให้คนทั่วโลกได้รู้จักนะคะ ฝากด้วยค่ะ
แต่ว่าช่องวันก็ยังเปิดโอกาสให้คอนเทนต์ดีๆพวกนี้ได้เผยแพร่สู่ทั่วโลก
ใช่ค่ะใช่ถ้าอ่าเมื่อเมื่อโปรเจกต์ไหนอะค่ะที่มีความพร้อมแล้วก็แล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ยเราเองไม่ได้ไม่ได้ติดว่าจะต้องเป็นอ่าผลงานของคนที่เคยมีแสดงมาหลายเรื่องแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อเมื่อพร้อมก็คือขอให้ ทางช่องวันก็มีความยินดีที่จะได้ร่วมงานกับทุกๆ partner ค่ะ
อ่ะมาทางเฟิร์สบ้าง
พี่เฟิร์ส
ครับ
casting ในกลุ่มนักแสดงกลุ่มนี้มายังไงฮะในฐานะผู้จัด
โอ้ ผมจะบอกว่าถ้าเกิดใครได้ดู trailer แล้วหรือว่าอ่านนะครับ ตอนเราคัดอะผมว่าเราคัดเรียกว่า character ตัวจริงอะเหมือนในซีรีส์ มีความคล้ายแล้วกัน คือการที่เรื่องเนี้ยโจทย์มันคือการถ่ายพลังงานเขาเรียกว่าถ่าย character ของพลังงานบวก energy บวก แต่พี่คิมมอนไม่เหมือนคนเดียวนะฮะคิมมอนตัวจริงก็น่ารักนะฮะ คือพอดีว่าผมรู้สึกว่าในเรื่องครับอย่างที่เราเห็นนะมัน Star Hunter ไม่เคยทำ comedy
เออ
เพราะนั้นเราเห็นวิธีการพูดไม่ว่าจะเป็นของพี่จ๊อบพี่คิมพี่แตงน้องพอชน้องร็อกต่างๆนานาผมว่าคนฟังแล้วอะฟังแล้วยิ้มตาม ต่อให้ไม่ใช่เล่นละครอะแค่เราฟังเขาสัมภาษณ์เวทีอะไรครับมันเลยกลายเป็นโปรเจกต์ที่เราได้ถ่ายทอดพลังบวกจริงๆแล้วก็อยากให้คนดูยิ้มตามหัวเราะตามมีความสุขตามไปในทุกๆวันที่ดูครับผมก็คิดว่าเรื่องนี้ casting ออกมาได้ perfect ครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับกับเฟื่องนครนะครับบอกได้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้นอกจากที่จะมี casting ที่เป็นคู่ที่น่ารักแล้วเนี่ยการเสริมพลังบวกจากพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็น StarHunterEntertainment จาก iQIYI จากช่องวันและก็จากตัวนักแสดงเองเนี่ยบอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณจะได้รับต่อจากนี้ไปมันคือความสุขโอบอกเสมอว่า StarHunterEntertainment ไม่ใช่เป็น Entertainment ปกติธรรมดาเราเป็น Entertainment แบบครบวงจรที่จะสร้างความสุขให้กับคนทั่วทั้งโลกวันนี้เราเริ่มสตาร์ทแล้วในปีมังกรซึ่งปีมังกรจะเป็นปีที่ดีที่สุดของเราในการสตาร์ทไปพร้อมๆกันผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้สรรสร้างได้มีความสุขไปพร้อมๆกับเรา Star Hunter iQIYI ช่องวันแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้กับเฟื่องนคร City of Star the Series ฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนขอบคุณมากๆที่มาในวันนี้มาเยอะมากๆ feedback ดีหลายๆคนบอกว่าอยากจะมาอีกแต่รถติดแล้วก็มีหลายงานแต่พี่ๆก็ยังอุตส่าห์มาเพื่อเรานะฮะ
ยังถามไม่จบ
ขอบคุณนะฮะกับในส่วนของพี่ๆสปอนเซอร์ทั้งหลายที่มาแบบช่วยเหลือกันแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยบอกได้เลยว่ามีความสุขอีกมากมายเพราะเดี๋ยวเราจะให้พูดคุยกับนี่นักแสดงด้วยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับทุกๆคนในวันนี้นะครับผมเชิญถามได้เลยครับ
เอาเอาเอานักแสดงเลยค่ะ
ได้เลยครับ
อ่าพวกเราเหยียบให้นักแสดงเข้ามา
ครับอ่าเชิญเลยครับ
อ่ามา
ครับ
ครับผม
สวัสดีพี่สื่อทุกคนนะครับ
อ่ะเจ้ากับอ่ะเจ้ากับพอสเป็นไงบ้างฮะกับผลงานของเราซีรีส์เรื่องนี้
อ่ะเป็นไงบ้าง
ครับก็เป็นเรื่องแรกครับที่ตื่นเต้น แต่ว่าพวกเราเนี่ยก็เตรียมตัวกันมาได้เต็มที่มากๆ แล้วก็ <laughs> บอกได้เลย บอกได้เลยว่าเราเตรียม energy พลังบวกมาให้ส่งไปหาคนดูทะลุจอแน่นอนครับผมอ่ะน้องพอสว่าไง
ก็เต็มที่ครับอยากจะอยากจะส่งพลังบวกไปให้ถึงคนดูแล้ว อย่างวันนี้ trailer มาก็ถ้าทุกคนชอบผมก็ดีใจแล้วครับก็อย่าลืมติดตามตัวจริงวันที่สองนะครับกุมภานะครับที่ช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็แอปพลิเคชัน iQIYI นะครับ อะไรนะครับ เป็นติดหมอนเลย
ฟินแน่นอนครับ
อ
จิกหมอนื
ม
ไปพังไปเลยครับ
ก็รอดูเลยครับผมว่า
รอดูดีกว่า ไม่อยาก spoil เยอะนะครับ
ฟินสนุกอืม
เพราะว่าคือเรื่องนี้มันครบรสครับ ไม่ไม่ใช่แค่ว่าเข้าคู่กันแล้ว feel จิ้นอย่างเดียว มันจะมีเรื่องราวอื่นๆที่สอดแทรกเข้ามานะแล้วก็มีเรื่องมันครบรสจริงๆ มีทั้งดราม่าก็มีนะครับ เห็นตลกตลกยิงมุกอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วจุดที่เรา
ใช่
turn มันก็มีในจุดของมันครับ ดังนั้นฝากพี่ๆทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ด้วย trailer มันเล่าได้แค่สามนาทีเนาะจริงๆข้างในอ่ะมันมีทั้งแบบความรักของพี่พี่คิมกับร็อกมีทั้งแบบความสัมพันธ์ของเพื่อนความสัมพันธ์ของพ่อแม่อีกรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ใช่ อ่ามีคู่นี้ด้วยใช่ ครับผม
อ่ะนะผู้หญิงผู้หญิงหนึ่งเดียวผู้หญิงหนึ่งเดียว
ค่ะ
คิมร็อกคิมร็อก
สำหรับตัวหนูนะคะก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่ได้เล่นซีรีส์แล้วก็ได้ร่วมงานกับทาง Star Hunter นะคะ ก็รับบทเป็นน้ำส้มจริง ๆ แล้วอ่ะกับพี่คิมเนี่ยคือครั้งแรกเหมือนกันที่ได้เจอ แล้วก็แบบตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ในซีรีส์ที่เราได้เห็นกันหลาย ๆ คนก็คือในไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าทั่วโลกก็ตามอะทุกคนอาจจะเห็นความรักของ transgender ที่แบบไม่สมหวังบ้างที่แบบผิดหวัง แต่เรื่องเนี้ย ก็คือแบบจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันนะ หนูไม่บอกหนูไม่บอก หนูไม่บอกค่ะ ก็จะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะคะ
ผมผมเชื่อว่าความรักในยุคนี้มันมันมีความรักที่หลากหลายนะครับเราเป็นอีกคู่หนึ่งที่เป็นความรักของ transgender ที่
ผู้ชายกับ transgender
ที่ที่ที่สื่อสารออกมาได้ feel good เพราะฉะนั้นรอติดตามได้เลยว่าผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ทุกคนอมยิ้มได้แน่นอนสำหรับคู่เราอะครับ แล้วก็ขอแก้ข่าวด้วยนะครับ ที่พี่เฟิร์สบอกว่าคัด character ให้เหมือนตัวจริงครับ ผมไม่ใช่คนขี้เหวี่ยงแบบใน เฮียกอแน่นอนครับผม พี่เฟิร์สเขา
หมายถึงว่าถ่ายทอด feel good ไงเออถ่ายทอด
อ่า
feel good กัน
เออนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมทุกๆ คู่ทุก ๆ ตัวละครในเรื่องนี้ล้วนแต่มีมิติแล้วก็มีเรื่องราวที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยรอติดตามได้ครับเฟื่องนครครับ
ไม่แตกละ
แม่หน่อยค่ะคุณแม่หน่อยค่ะ
จ๋า
คือเรื่องนี้ถ้าไม่มีคุณแม่อาจจะไม่ได้ไปไหนเออไม่ได้ไม่ได้ไปไหน
คืออยากจะบอกว่าการได้ร่วมงานกับ Star Hunter และน้องๆทีมงานเนี่ยความตั้งใจเนี่ยโอ้โหล้นเหลือมาก แล้วก็ในในขณะที่ถ่ายทำ อยู่หรือแม้กระทั่ง ที่เราดูตัวอย่างอะไรต่างๆ นานาเนี่ยมันฟินจิกหมอนอย่างที่พี่ๆเขาพูดกันจริง ๆ แล้วขนาดเราดูเองเนี่ยเรายังรู้สึกฟินเลย เล่นเองจะไม่ฟินขนาดไหนถูกไหมคือน้องๆทุกคนน่ารักมากทีมงานน่ารัก แล้วก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ร่วมซีรีส์วายปกติเล่นแต่ซีรีส์ยายไง เล่นแต่เป็นยายนี่ไม่ได้เป็นซีรีส์วายแล้วก็มีโอกาสได้มาร่วมงานครั้งแรกสนุกแล้วก็ฝากผลงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่น้องพูดไปเรื่อง transgender ฝากพรบสมรสเท่าเทียมด้วยเนาะเออเพราะยังไงความรักเนี่ยความรักของเราเนี่ยมันมีหลากหลายเพศ อย่างซีรีส์วายเขาก็หลากหลายอยู่แล้ว ทีนี้ก็อยากจะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยความรักคือสิ่งที่ดี ความรักคือสิ่งสวยงาม มารักกันนะคะขอบคุณค่ะ
อ่าแล้วจะพี่โอฝากนักแสดงฝาก
อ่ะเดี๋ยวฝากเลยละกันตอนนี้ก็ได้ครับผม
ฝากพี่โอฝากพี่โอฝาก
ยังไงฝากด้วยนะครับ กับซีรีส์ที่มีความตั้งใจมาก ๆ ระหว่าง StarHunterEntertainment นะครับกับ กับ iQIYI นะครับ บอกได้เลยว่าเรื่องนี้เฟื่องนครเป็นเรื่องที่มีความตั้งใจ ในการรังสรรค์ผลงานอย่างเต็มที่ on air แล้วนะครับ วันที่ สอง กุมภาพันธ์นี้ สี่ทุ่มสิบห้า ทางช่องวัน และ Unseen Uncut แบบ special มาก ๆ เลยนะฮะ ทาง iQIYI นอกจากนั้นยังไม่พอคุณยังจะได้พบกับความพิเศษกับกิจกรรมต่างๆ มากมายที่ Star Hunter จะทำร่วมกับ iQIYI ไปในต่างประเทศและในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเอเชีย และก็โซนต่างประเทศใด ๆ ก็ตามนะครับ ฝากติดตามกับ พลังบวกที่ดีมาก ๆ ที่อยากส่งต่อให้กับทุกคน สร้างความสุขให้กับทุกคนไปทั่วโลกกับ City of Star the Series และเฟื่องนครนะครับ อย่าลืมนะครับ ขอบคุณมากครับ